เจาะแจ๊ริมจอ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับสาวข้าวทิพย์ธิดาดินเขาบอกว่าคนนี้เจอปีชงเต็มๆเลยฮะ เพราะว่าเดินสายแก้ชงกันรัวๆเลย แต่จะมีเคล็ดลับอะไรมาเสริมความปังกันบ้าง ติดตามกันสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงบันเทิงไทยรัฐ
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ดู Max ดูโปร สาม ดี Iron Active Plus
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ แพนทีน
โรลเลอร์โคสเตอร์รสชีส peak peak กินท่าแรปท่าเสริงท่า ถ้ามีคุณท่าไหนก็อร่อย
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างแอนเสมอ
พักบ้างนะ
ผ่านไปกี่ปี แอนก็น่ารักเสมอ ห่วงใยตัวเองและคนที่คุณรักด้วยแปลนรังนกแท้
แม่รักครอบครัวเรา รักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่อง ถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องใส่ใจ ใหม่แอนลีนโก ไฟว์ สูตรพัฒนาใหม่ด้วย ห้า กลุ่มสารอาหาร มีโปรตีนสูง เอ็น เอฟ จี เอ็ม รวมวิตามินและแร่ธาตุ สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิม ใหม่แอนลีนโก ไฟว์ ลองเลย
Please mind the gap.
แก๊ปที่หน้ากากด้วย ใหม่ยูนิชาม ทรี ดี Mask รูปทรง สาม มิติ ฟีบกระชับ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแก๊ปช่วยกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอนุภาคขนาดเล็ก
หน้ากาก ทรี ดี ไม่มีแก๊ป Unicharm ทรี ดี Mask
ชีวิตที่งอกงาม ฟาร์มเฮาส์รอยัลธัญพืชข้าวงอก มีกาบาและธัญพืช เจ็ด ชนิด อร่อย rich เพื่อชีวิตคุณ
I love it.
ฟาร์มเฮาส์รอยัลธัญพืชข้าวงอก
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย ใหม่ Foremost Multigrain ลองเลย
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
ถ้ากลิ่นอับชื้นทำให้ชุดคุณไม่ดึงดูดจัดการด้วย Fine Line ปรับผ้านุ่ม Elegant Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech พร้อม Fruit Serum ช่วยขจัดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้น ด้วยพลัง Fine Line ปรับผ้านุ่ม Elegant Series
ได้เงินก้อนจากเราถ้าเจอเรื่องฉุกเฉินยังมี Car for Cash พร้อมใช้เบิกกี่ครั้งก็ได้ไลน์มาค่างวดเท่าเดิมให้คุณยิ้มกับชีวิตชาติต่อไป
ด้วย Car for Cash พร้อมใช้
โรลเลอร์โคสเตอร์รสชีส peak peak กินท่าแรปท่าเสริงท่าถ้ามีคุณท่าไหนก็อร่อย
เมื่อก่อนก็ไม่เห็น แต่เนี่ยยิ้มทีริ้วรอยมาแล้ว
ต้องไฮยาลูรอน New Generation ทรงพลังกว่าด้วยไฮยา ทรี เอ็กซ์ Filler ผิวดูอิ่มฟู รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือน ลดโอกาสเกิดริ้วรอยใหม่ไฮยาลูรอน ทรี เอ็กซ์ Filler จากยูซริน
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วง ด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุง
เส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่ Dove
สนับสนุนโดยแลควีต้าดื่มอร่อย ดื่มได้ดื่มดีแลควีต้าดื่มได้ทุกวัน เซวาเคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์ขนาดพิเศษหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
กลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเรื่องปีชงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะใครรู้ตัวว่าเป็นปีชงต้องรีบเดินสายแก้ชงกันเลยด่วนๆนะฮะอย่างเช่นสาวคนนี้ฮะข้าวทิพย์ธิดาดินที่ขอเดินสาย